ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่เสียงกระซิบจากจักรวาลของเรา วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องที่หลายคนอาจกำลังพบเจออยู่ นั่นก็คือทำไมวันนี้เราลำบาก แล้วเราจะลำบากไปถึงเมื่อไหร่ นี่คือคำถามว่าชีวิตบางครั้งก็มีวันที่เรารู้สึกว่าทุกอย่างมันยากเย็นไปหมดครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน เรื่องเงิน เรื่องความสัมพันธ์ หรือแม้แต่เรื่องสุขภาพ แล้วเราจะผ่านพ้นมันไปได้ยังไง วันนี้ไปหาคำตอบพร้อมกันเลยครับ ก่อนอื่นเราต้องเข้าใจก่อนว่าความลำบากมันคืออะไร ความลำบากคือความรู้สึกที่เราต้องเผชิญกับสิ่งที่ท้าทาย หรือสิ่งที่เราไม่คุ้นเคย บางครั้งมันก็เป็นเรื่องที่เราไม่สามารถควบคุมได้ครับ เช่นเศรษฐกิจไม่ดี โรคระบาด หรือการสูญเสียคนที่รักไป แต่บางครั้งความลำบากก็มาจากความคิดของเราเอง นี่คือสิ่งสำคัญเลยทีเดียว เช่นเราคาดหวังกับชีวิตมากเกินไป เราเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น หรือเราไม่ยอมรับความจริงที่เกิดขึ้น ความลำบากสอนอะไรเรา แม้ว่าความลำบากนะครับจะทำให้เรารู้สึกแย่ แต่จริงๆแล้วมันก็มีข้อดี ข้อที่หนึ่งนั้นทำให้เราแข็งแกร่งขึ้นครับ ทุกครั้งที่เราผ่านความยากลำบากมาได้ เราจะรู้สึกว่าเราทนทานมากขึ้น มีความอดทนต่อสิ่งที่เจอมากขึ้น ข้อสอง สอนให้เราเรียนรู้ ความลำบากทำให้เราได้รู้จักตัวเองมากขึ้น รู้ว่าเราอ่อนแอตรงไหน และต้องปรับปรุงอะไร ข้อสาม ทำให้เราซาบซึ้งกับความสุขเล็กๆ เมื่อเราผ่านวันที่เลวร้ายมาได้นะครับ เราจะรู้สึกขอบคุณวันที่ดีมากขึ้น เราจะลำบากไปถึงเมื่อไหร่ นี่คือคำถามใช่ไหมครับ คำถามที่หลายคนอยากรู้คือ เราจะลำบากไปถึงเมื่อไหร่ ความจริงคือไม่มีใครรู้คำตอบนี้ได้แน่ชัด เพราะชีวิตไม่มีสูตรตายตัว บางคนอาจเจอความลำบากแค่ชั่วคราว บางคนอาจเจอเป็นปีๆ แต่สิ่งที่เราทำได้คือ ปรับ mindset ครับ ปรับ mindset ของเราให้รับมือกับความลำบากได้ดีขึ้น ข้อหนึ่ง อย่าตีตราตัวเอง การที่เราลำบากไม่ได้แปลว่าเราแย่ครับ หรือเราไม่เก่ง ข้อที่สอง มองความลำบากเป็นบทเรียน ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นมีเหตุผลของมัน ข้อที่สาม ตั้งเป้าหมายเล็กๆ แบ่งความลำบากออกเป็นส่วนๆ แล้วค่อยๆผ่านพ้นไป วิธีรับมือกับความลำบาก ถ้าวันนี้คุณรู้สึกว่าชีวิตลำบากลองทำตามนี้ดูนะครับ พูดคุยกับคนที่ไว้ใจ บางครั้งการระบายความในใจก็ช่วยให้เรารู้สึกดีขึ้น ดูแลตัวเอง ทานอาหารดีๆ นอนหลับให้เพียงพอ และก็อย่าลืมออกกำลังกายด้วยครับ มองหาความหวังเล็กๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กเรื่องน้อยแค่ไหน เช่น การได้ดูหนังเรื่องโปรด หรือการได้เจอเพื่อนๆ ฝึกคิดบวกครับ อันนี้สำคัญมากเลยทีเดียว แม้ว่ามันจะยาก แต่การคิดบวกจะช่วยเรามีพลังต่อสู้มากขึ้น ความลำบากเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตครับ ไม่มีใครสามารถหลีกเลี่ยงได้ แต่สิ่งที่เราทำได้คือ เรียนรู้และเติบโตจากมัน เราอาจไม่รู้ว่าวันที่ลำบากจะจบลงเมื่อไหร่ แต่เรารู้ว่าทุกอย่างมีวันจบ และวันที่ดีกำลังรอเราอยู่ ขอบคุณทุกคนที่ฟังมาถึงตรงนี้นะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดติดตามและแชร์ให้เพื่อนๆฟังกันด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ